โอเคครับก็กราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก ID เกม PES กันเลยนะครับโอ้โห ก็จะแจก ID นี้นะครับมีมาเทอุสนะครับโอ้โห ID ก็สวยอยู่นะครับ มีมาเทอุสไอคอนของทีมอินเตอร์มิลานนะครับ หรือว่าทีมไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ โอเคครับ ID นี้ผมก็จะมาแจกให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ กติกาในการแจกก็มีว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เฟซนี้นะครับ แล้วก็ไปแอดผมมา แล้วก็ส่งข้อความมาทางเฟซผมเลยครับว่า พี่ผมมาจาก YouTube หรือไอ้หนุ่มผมมาจาก YouTube หรือไอ้ลูกสมโชคมาจาก YouTube หรืออะไรก็ตามครับ แล้วก็ผมจะดึงเข้ากลุ่ม จะดึงเข้ากลุ่มแจกรหัสกันเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้ากลุ่มแล้วก็เม้นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ เม้นตัวเลข1 ถึง 100 ให้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วก็ผมจะสุ่มถ้าครบ30 40 คน ผมก็จะสุ่มสุ่มอะไรนะ สุ่มตัวเลขแล้วก็ให้ทุกคนแล้วก็แคปให้ทุกคนดูในกลุ่มเลยนะครับรหัสนี้ก็มีสารัชอยู่เย็นสารัชอยู่เย็นของทีมอะไรวะจำไม่ได้ ทีมตรากระต่ายอ่ะ BG เออ BG ปทุม แล้วก็ส่วน e point ก็มี 400 600 400 โอเคนะครับ รหัสนี้แจกฟรีนะครับ เดี๋ยวก็หาว่า พี่ครับทำไมแจกรหัสไก่จัง พี่ครับทำไมไม่แจกรหัส66โอ้โห ผมก็ไม่มีงบตังเหมือนเขากันบ้างเลยนะครับ ก็ใครที่กดเผลอกดเข้าดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัดดี้ไอหนูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ